สวัสดีค่ะ ครูอันนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ กีฬาชนิดหนึ่ง คือกีฬาบัลเล่ต์ค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าบัลเล่ต์เป็นการแสดงโชว์ ถ้าเราพูดถึงบัลเล่ต์ทุกคนจะคิดถึงกระโปรงสีชมพูฟูฟ่อง หรือว่าขึ้นปลายเท้าสวยๆ แต่ว่าบัลเล่ต์ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ บัลเล่ต์ก็ถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกัน ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกีฬาบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็กพื้นฐานจนถึงระดับอาชีพค่ะ ว่ามีการฝึกยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเชิญชมได้เลยค่ะ พูดถึงบัลเล่ต์นะคะ บัลเล่ต์ก็คือ การแสดงประเภทหนึ่ง คือการเต้นประเภทหนึ่ง แต่ว่าบัลเล่ต์เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นคลาสสิก คลาสสิกหมายถึงว่าการเต้นที่มีมานานแล้วพัฒนาจนถึงอยู่ในระดับที่มันถึงจุดสูงสุดแล้วอะค่ะ บางคนอาจจะเห็นเดี๋ยวนี้มีการแสดงประเภท contemporary dance มาเป็นส่วนมาก อันนี้ก็คือพัฒนาจากบัลเล่ต์มาเป็นการเต้นสมัยใหม่ แต่ว่าบัลเล่ต์เนี่ยเอกลักษณ์ของบัลเล่ต์เลยก็คือการ turn out การ turn out หมายถึง การเปิดปลายเท้าออก แล้วก็บัลเล่ต์หมายถึง ความโค้ง อย่างเช่นแขนทุกอย่างจะอยู่ในวงโค้งแทบทั้งหมด ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นบัลเล่ต์มีการแสดงทั้งแสดงเป็นเรื่อง แสดงเป็นระบำเฉยๆ หรือว่า แสดงทางอารมณ์ การเหมือนที่เราเรียกว่าการตีบทอะค่ะ เหมือนที่เราเวลาเราดูละครทีวี แต่ว่าบัลเล่ต์จะไม่มีบทพูด ทุกอย่างจะใช้การตีบทในการแสดงท่าทางค่ะ เมื่อเราเริ่มฝึกนะคะ ชุดที่ฝึก ทุกคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ชุดที่ฝึกเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ต้องใส่ยังไง หรือว่าต้องทำผมยังไงถึงจะฝึกได้ ชุดที่ฝึกนะคะ เราจะเริ่มจากชิ้นแรกก่อนค่ะ เลียวถาดค่ะ ชุดจะเหมือนชุดว่ายน้ำเห็นชุดท่อนบนใช่ไหมคะ จะเหมือนชุดว่ายน้ำเลย ส่วนตัวเสื้อกับกระโปรงเนี่ยจะแยกกัน บางทีเราจะเห็นว่าเด็กที่ฝึก ตามที่เราเคยเห็นเวลาเด็กไปแสดงจะเป็นชุดเสื้อกระโปรงติดกัน แล้วมีระบายระบายฟูๆใช่ไหมคะ อันนั้นเราไว้สำหรับใช้แสดงค่ะ แต่ว่าชุดที่ใช้ฝึกและใช้สอบจริงๆเนี่ยจะเป็นแยกชิ้นกันระหว่างเลียวถาดกับกระโปรง ก็คือเลียวถาดจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขอโทษนะคะ จะเป็นเหมือนชุดว่ายน้ำเลยค่ะ แล้วก็จะมีกระโปรง ซับข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง กระโปรงเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือจะต้องเมื่อนักเรียนจับแล้วเนี่ยจะต้องกางได้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นเวลาสมมติว่าเวลาเรากางแล้วมันติดใช่ไหมคะ บุคลิกภาพเสียแล้ว ฉะนั้นเด็กเวลาเต้นหลังจะงอทันที ค่ะและนอกจากเรียวถาดแล้วก็กระโปรงแล้วเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องถุงเท้าและรองเท้าถุงเท้าและรองเท้าก็สำคัญเหมือนกันค่ะ อย่างเด็กเล็กเนี่ยสังเกตว่าเราใช้ถุงเท้าลักษณะของถุงเท้าคือต้องกระชับแล้วก็มีสีชมพูอ่อนค่ะชมพูอ่อนของเราคือไม่ใช่เป็นชมพูไปเลยอันนี้เป็นชมพูผสมโอรสเราเรียกว่าชมพูบัลเล่ต์ค่ะจะสีเดียวกับถุงเท้าสีเดียวกับถุงเท้าสีเดียวกับรองเท้าค่ะลักษณะของรองเท้าเนี่ยจะต้องใส่พอดีฉะนั้นเราสังเกตว่าชุดบัลเล่ต์เนี่ย ทุกอย่างจะต้องพอดีตัวทั้งหมดค่ะแล้วก็รองเท้าเนี่ยสำคัญมากส่วนที่สำคัญที่สุดในเครื่องแต่งกายนี้ก็คือรองเท้าค่ะรองเท้าจะต้อง เป็นลักษณะพื้นเต็มพื้นเต็มคือพื้นใต้รองเท้าจะต้องเต็มทั้งหมดเด็กจะได้ใช้กล้ามเนื้อใต้ฝ่าเท้าได้มาก จะต้องมีแรงต้านนะคะ แล้วก็รองเท้าที่ให้นักเรียนใช้ทั้งหมดเป็นรองเท้าหนังค่ะรองเท้าหนังเนี่ย จะกระชับเข้าเท้ามากกว่าแล้วก็เต้นได้คล่องกว่าแล้วก็ใช้แรงต้านเยอะกว่า แล้วก็ส่วนเรื่องแต่งกายเนี่ยครบแล้วก็จะเป็นเรื่องผมโดยปกติเนี่ยเราจะให้นักเรียนก้าวมวยผมค่ะ เพื่อความคล่องตัวในการเต้นนะคะแล้วก็ในท่าที่เป็นท่าพรีเวทก็คือท่าหมุนนะคะผมจะได้ไม่สะบัดมาโดนหน้าค่ะ ส่วนนักเรียนเล็กๆที่เป็นเด็กเล็กๆอะค่ะอย่างเช่นน้อง2 ขวบครึ่งถึง3 ขวบ4 ขวบ เราก็จะให้น้องรวบผมให้เรียบร้อย ค่ะ อันนี้เราจะวอร์มกล้ามเนื้อเท้านะคะกล้ามเนื้อใต้เท้าแล้วก็ กล้ามเนื้อข้อเท้าค่ะวอร์มข้อเท้าด้วยค่ะถ้าอย่างอันนี้เราเรียกว่าพอยเท้าค่ะ ลักษณะของการพอยเท้าเนี่ยเราจะไม่สังเกตใช่ไหมคะทุกคนเวลาพอยเท้าจะเอาเท้าเข้าหากันแบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าเท้า sickle ค่ะก็คือเท้าเบี้ยว ที่ก็จะได้คำตอบว่าเอ๊ะทำไมผู้ปกครองมักจะให้ลูกมาเรียนบัลเล่ต์ เพราะว่าพัฒนาบุคลิกภาพคือ เด็กเนี่ยถ้าเราไม่ได้ฝึกให้เขา ยืดเท้าออก บิดออกด้านข้างแบบนี้ เด็กก็จะยืนเท้าคว่ำอย่างนี้ตลอดค่ะเคยมีผู้ปกครองที่ส่งเด็กมาเพราะว่าแพทย์ส่งให้มาเรียนบอกว่าแนะนำให้มาเรียนบัลเล่ต์เนื่องจากต้องใส่รองเท้าดับเท้าแบบนี้ตลอดเวลาเพราะว่าลูกเท้าคว่ำเข้ามาข้างในตลอดค่ะ ฉะนั้นการฝึกบัลเล่ต์ก็จะช่วยได้แต่ว่าเราจะต้องฝึกอย่างถูกต้องถึงจะได้คุณภาพค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการ flex เท้า flex เท้าทุกคน flex เท้าค่ะ flex เท้ายังไงคะใช่ค่ะ อันนี้ก็บริหารกล้ามเนื้อ ของใต้ฝ่าเท้าแล้วก็ข้อเท้าแล้วก็กล้ามเนื้อข้างใต้ขาค่ะ